สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เฮากับเขามาเบิ่งตัวเลขหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ หลานสาวเมืองนอกเราส่งมาให้ช่วงกลางดึกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นเวลาดึกแล้วค่ะ แต่เจ้ลำไยจะรีบลงให้ FC ได้เบิ่งไปนำกันค่ะ เพื่อสิได้ทันเวลาหวยออก ตอนเช้าล่ะค่ะ ตอนเช้าก็สิพอมีเวลาหาจับลอตเตอรี่อยู่เนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางกันไปล่ะค่ะ คลิปนี้เป็นหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ เมืองนอกเมืองเกาหลีเนาะค่ะเนาะ เราเพิ่งมีเวลาส่งตัวเลขมาให้ล่ะค่ะ เจ้ลำไยก็ทักหาเราตลอดล่ะค่ะ เพราะว่า FC ก็ขอมาหลายก็ทักหาเรา แต่เราบ่ว่างเนาะค่ะเนาะเราก็จะยุ่ง <coughs> ยุ่งหลายอย่างค่ะ นี่ก็จะเป็น ค่ะ เจ้ลำไยก็ทักหาเรา ทักหาเราตลอดล่ะค่ะ ทักหาเราทุกมื้อเลขมีหยังน้อหลานสาวเมืองนอกก็ทักหาเราค่ะ เพราะว่า FC ก็รอคอยกันมาเนาะค่ะเนาะ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอาบน้ำก่อนป้าว่าซั่นอาบน้ำก่อนเดี๋ยวโทรหา เมื่อเช้าล่ะค่ะช่วง2 โมงเนาะ โทรหาแล้วก็บ่โทรจักเทื่อค่ะรอคอยกันโดนอยู่ค่ะก็บ่เห็นโทรมาตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำล่ะค่ะ เราคือสิว่างล่ะเนาะ เราเลยส่งตัวเลขมาให้ ส่งตัวเลขมาให้เลยแบบบ่ได้คุยโทรศัพท์ล่ะค่ะ เพราะว่าเราอาจจะยุ่งค่ะ เดี๋ยวจังใดเจ้ลำไยจะเขียนตัวเลขให้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ เราส่งตัวเลขมาให้แล้ว ก็สิลงตัวเลขให้ FC เบิ่งไปนำพร้อมกันล่ะค่ะ ตัวเลขของเราให้มาตัวใดแน่ เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งค่ะ ตัวเลขของหลานสาวเมืองนอก ตัวเลขของเล่างวดประจำวันที่2เนาะค่ะเนาะ2งวดประจำวันที่2พ่อข้อล่ะค่ะ วันที่2พค66ค่ะ2พค66แล้วหายเลขวิ่งวิ่งบนค่ะ แล้วหายเลขวิ่งบนมา2กับ9ค่ะ2กับ9วิ่งบน ค่ะ วิ่งบน 2 กับ 9 วิ่งบน 2 กับ 9 จับคู่มาให้สองตัวบน 39 09 39 09 39 29 39 29 09 03 ค่ะ เลขบนเนาะ ชุดล่างค่ะ วิ่งล่าง 7 ตัวเดียวค่ะ วิ่งล่างแล้ว วิ่งล่างแล้วให้มา 7 วิ่งล่าง 7 3 7 4 7 ค่ะ 37 47 เลขสามตัวลาวให้มา 0 3 9 1 2 9 เลขสามตัว ในเบื้องต้นลาวเน้นตัวใดบ่ ค่ะ ทักถามลาวก่อน ลาวจะตอบบ่ เน้นตัวไหนเป็นพิเศษไหม อันนี้ก็คือลาวให้มาตามนี่ค่ะ ลาวก็สิบ่ว่างเนาะ ตัวเลขก็สิอยู่ในนี้ล่ะค่ะ ลาวบ่ได้เน้นตัวใดมา ค่ะ นี่จะเป็นตัวเลขหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ วิ่งบน 2 กับ 9 ค่ะ จับมาให้สองตัว 39 29 09 03 ค่ะ กลับเอาเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขลาวส่งมาให้ ลาวก็กลับให้พร้อมเรียบร้อยละค่ะ แต่เจ้ลำไยบ่ได้เขียนกลับเนาะ ให้ทางเอฟซีกลับเอาละค่ะ ถ้าเขียนกลับไปมันก็จะหลายตัวค่ะ ส่วนล่างวิ่ง 7 ค่ะ 37 47 ค่ะ สองคู่ เลขสามตัว 039 129 ค่ะ สองหางเนาะ เลขสองตัวก็จะมีอยู่สี่หางค่ะ บน ล่างสองค่ะ วิ่ง 9 วิ่ง 2 ค่ะ จั่งใดก็ฝากทางเอฟซีพิจารณาเด้อค่ะเด้อ กลับเอา กลับเอาค่ะ แนวทางตัวเลขก็บ่มีหลายคู่ดอกค่ะ หากมักหากชอบก็ตามได้เนาะค่ะเนาะ ท่านใดมักท่านใดรอคอยก็มาแล้วล่ะค่ะ เลขหลานสาวเมืองนอก จั่งใดก็ฝากให้ทุกท่านทุกคนก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ